สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงออนุมาภูสิน วันนี้หนูจะมารีวิวต้นไม้ในบ้านของหนูค่ะ หนูจะแยกเป็นไม้ประดับกับพืชผักสวนครัวค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่คือต้นโมกค่ะ เป็นใบเล็กๆนะคะ นี่คือต้น บอนด่างค่ะ มันจะมีสีขาวๆอยู่ที่ใบเหมือนด่างค่ะ นี่คือต้นบอนสีค่ะ มันจะเป็นสีชมพูอยู่ บนใบค่ะ นี่คือต้น เศรษฐีเรือนนอกค่ะ นี่คือต้น แก้วกาญจนาค่ะ จะเป็นเหมือนสีชมพูชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ มันก็จะมีเง่าอยู่ข้างใต้ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเม็ดขาวๆนะคะ นี่ พ่อจะชอบเอามาปลูกให้กลายเป็นต้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ นี่คือต้นวาสนาค่ะ อันนี้คือต้นพุทธรักษาค่ะ นี่คือต้นหัวใจเศรษฐีค่ะ มันจะเหมือนหัวใจเป็นสีเขียว และข้างนอก จะเป็นสีเหลืองอ่อนออกเนื้อค่ะ เรามาดูตรงพืชผักสวนครัวกันเลยค่ะ ก็จะมีต้นยี่หร่านะคะ อ๋ออันนี้คือต้นกล้วยค่ะ หนูชอบกินกล้วยมากเลยค่ะ แต่มันก็ยังไม่โตนะคะ นี่คือต้นตำลึงค่ะ หนูชอบกินมากเลยค่ะ แม่ชอบต้มตำลึงให้กิน นี่คือต้นกะเพราค่ะ ไว้ทำผัดกะเพราค่ะ และอันนี้คือต้นมะกรูดนะคะ ยาวมากสูงมากเลยค่ะ สูงเกือบถึงหลังคาบ้านหนูแล้วอ่ะ แล้วอันนี้คือต้นใบเตยนะคะ ไว้คั้นน้ำใบเตยได้ค่ะ แล้วตรงนี้คือต้นมะละกอค่ะ มีดอกแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้น แล้วก็มีผลแล้ว ผลมันก็ ยังเล็กอยู่นะคะ และอันนี้คือใบชะพูค่ะ ไว้กินกับเมี่ยงค่ะ แล้วมันก็จะมีดอก เล็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ